สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับนัดที่ 4 เป็นการพบกันระหว่างสลาเวียปรากนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอาร์เซนอลนะครับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เลยนะครับจะเตะกันในคืนวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายนเที่ยงคืน 45 นาทีหรือตรงกับวันพุธที่ 5 พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยที่สนาม Fortuna Arena บ้านของสลาเวียปรากนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์สำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับทางเพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทริป จัดทัวร์ดูบอลอาร์เซนอล2เกมเหย้าเต็มอิ่มที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับอาร์เซนอลพบไบรตันนะครับวันที่ 27 ธันวาคม และอาร์เซนอลพบแอสตันวิลล่าวันที่ 30 ธันวาคมนะครับฉลองปีใหม่ 2026 ที่ลอนดอนนะครับเดินทาง 25 ธันวาคม ถึง 2 มกราคมนะครับเริ่มต้น 29,000 บาทนะครับที่นั่งโซน short side นะครับพร้อมทัวร์สนาม 3 สนามเลยนะครับเอมิเรตสเตเดียมท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับแล้วก็สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเรียกว่าเที่ยวลอนดอนแบบเต็มอิ่มช่วงปีใหม่ทีเดียวนะครับแฟนบอลอาร์เซนอลไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าโอ้โหตอนนี้ฟอร์มกำลังดีมากๆ ไปชม 2 เกมเหย้าในบ้านด้วยนะครับสนใจสอบถามข้อมูลได้นะครับสมัครจองทริปจองทัวร์ที่ Line @gotostadium นะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านสลาเวียปรากกันก่อนก็แล้วกันนะครับสลาเวียปรากเนี่ยผลงานในบอลถ้วยยุโรปเนี่ยไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับนับตั้งแต่ชนะ FCSB ในปี 2007 เนี่ยพวกเขายังไม่ชนะเพิ่มอีกเลยนะครับเป็นเสมอ 6 แล้วก็แพ้ 8 นะครับอันนี้คือรวมนะตั้งแต่ปี 2007 เลยนะครับล่าสุดทำได้แค่เสมอกับอาตาลันตานะครับแต่บอลในประเทศเนี่ยยังคงสดใสนะครับก็คือเป็นทีมเรียกว่าเป็นทีมเต้ยเต้ยนะคือเป็นทีมชั้นนำของลีกสาธารณรัฐเช็กเลยนะครับในประเทศเนี่ยยังเข้ารอบเนี่ยครับฟุตบอลถ้วยนะครับเช็คครับด้วยการถล่มสลินนะครับทีมรองบอลไป 4-0 นะครับสำหรับผลงานในลีกเนี่ยนัดล่าสุดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่แข็งแกร่งนะครับเก็บ 3 แต้มสำคัญในศึกลีกเช็กนะครับนัดที่ 14 หลังเปิดบ้านเอาชนะบานิกออสตราวานะครับไป 2-0 นะครับสลาเวียปรากนะครับยังคงแสดงให้เห็นว่าเหนือกว่าออสตราวาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยไม่แพ้ในลีกต่อคู่แข่งทีมนี้มาถึง 19 นัดติดต่อกันแล้วนะครับและชนะใน 9 เกมหลังสุดที่เจอกันด้วยนะครับ ในลีกนะครับหลังจากที่ชนะในนัดล่าสุดเนี่ยทำให้ทำสถิตินะเรียกว่าสุดแกร่งในบ้านอย่างต่อเนื่อง แพ้เพียงเกมเดียวจาก 61 นัดหลังสุดในลีกนะครับอีกทั้งยังชนะทีมอย่างบานิกออสตราวานะครับคาบ้านเลยเป็นครั้งที่ 13 ติดต่อกันนะครับสลาเวียปรากนะครับแก้ตัวกลับมาคว้าชัยหลังเสมอมา 3 นัดติดนะครับยังคงเป็นทีมเดียวที่ไร้พ่ายในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับและแซงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในลีกเช็กอย่างน้อยจนถึงวันอาทิตย์นะครับหากคู่แข่งร่วมเมืองอย่างสปาร์ตาปรากเก็บแต้มในเกมที่พบกับคาวินาได้จะกลับแซงขึ้นไปนำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ในลีกเช็กเนี่ยก็จะมีทีมชั้นนำเนี่ยนะครับสลาเวียปรากส สปาร์ตาปรากใช่ไหมครับแล้วก็บานิกออสตาวาก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ได้เล่นฟุตบอลถ้วยยุโรปนะฮะอาจจะเป็นถ้วยเล็กอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูนะครับว่านัดนี้เนี่ยเล่นในบ้านจะสามารถยันอาร์เซนอลอยู่ไหมนะครับโอ้เพราะอาร์เซนอลก็ฟอร์มแกร่งเหลือเกินนะครับถึงแม้ว่าสลาเวียปรากจะเป็นทีมชั้นนำในลีกเช็กก็ตามแต่ว่าระดับชั้นของผู้เล่นระดับชั้นของลีกมันห่างกันเยอะเหลือเกินนะครับ เราไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลกันบ้างนะครับเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับแทบไม่มีเรื่องให้แฟนบอลปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยเครียดเลยนะเพราะว่าอาร์เซนอลทำสถิติใหม่ในฟุตบอลอังกฤษนะครับกลายเป็นทีมพรีเมียร์ลีกทีมแรกที่ลงเล่น6นัดภายในเดือนเดียวโดยไม่เสียประตูเลยโอ้โห มันเหนียวเหลือเกินแข็งแกร่งมากๆนะครับแสดงให้เห็นถึงเกมรับที่แข็งแกร่งและอย่างยิ่งเลยนะคือถ้าคุณอยากจะเป็นแชมป์นะครับเกมรุกเนี่ยทำให้คุณยิงได้เยอะอาจจะมี1แต้ม3แต้มบ้างแต่เกมรับเนี่ยทำให้คุณถึงแชมป์เลยนะครับวลีนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับก็เป็นวลีของโชเซ่ โมรินโญ่หรือป่าเฟอร์กี้นะใครคนใดคนหนึ่งนะต้องขออภัยเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับใครจำได้ก็พิมพ์มาบอกกันนิดนึงเนาะ อาร์เซนอลนะครับเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าบุกไปชนะเบอร์ลี่ 2-0 แบบชิลๆเลยนะครับทำสถิติชนะในพรีเมียร์ลีก 4 นัดติดต่อกันแบบไม่โดนยิงเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปี 2014 ยุคที่อาร์เตต้าเนี่ยยังเป็นผู้เล่นอยู่เลยนะตอนนั้นนะครับก่อนเกมนี้นะครับอาร์เซนอลยิงประตูเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดจากลูกเตะมุมและเกมนี้ก็เช่นกันก็ยังคงความเฉียบคมเอาไว้ได้เหมือนเดิมนะครับเมื่อจังหวะเตะมุมแรกของเกมเนี่ยในนาทีที่ 14 ดีแคลนไรซ์เปิดบอลอย่างแม่นยำให้กาเบรียลมากันเยสโหม่งตั้งคืนให้วิกเตอร์โยคเรสนะครับโหม่งจ่อเข้าไป1-0นะครับเบอร์ลี่พยายามบุกเพื่อทวงประตูคืนนะครับแต่กลับถูกลงโทษจากจังหวะสวนกลับเร็วนาที 35 บุโกโยซากะโหม่งเคลียร์แล้วบอลไปถึงเกียวเรสที่จ่ายทะลุช่องยาวให้ทอสซานะครับก่อนที่ดาวเตะเบลเยียมจะเปิดให้ดิแคนไรท์โหม่งเต็มหัวผ่านมาที่ดูบอฟกาเข้าไปเป็น 2-0 นะครับหลังจบเกมมาเกียวอาร์เตต้านะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กล่าวถึงฟอร์มการเล่นของทีมนะครับอัปเดตอาการของเกียวเคเรสแล้วก็มาตินซูเบเมนดี้นะครับพร้อมทั้งชื่นชมลูกทีมที่คว้าชัย 9 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการด้วยนะครับอาร์เตต้าบอกว่าดีใจมากนี่เป็นสนามที่ยากมากเบอร์ลี่ไม่แพ้ในบ้านครั้งเดียวในรอบ 18 เดือนนั่นคือเกมเจอลิเวอร์พูลจากจุดโทษช่วงท้ายเกมเราเริ่มเกมได้ดีมากครึ่งแรกเลยถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดของเรายิงได้2ประตูสร้างโอกาสชัดเจนอีกหลายครั้งและไม่เสียโอกาสเลยนั่นคือพื้นฐานสำคัญ ครึ่งหลังเนี่ยเรามาตรฐานตกลงเล็กน้อยโดยเฉพาะการครองบอลและความกล้าเสี่ยงการเล่นเกมบุกแต่เกมรับเราก็ยังยอดเยี่ยมจังหวะฟรีคิกปลายเกมเนี่ยเราก็โชคดีที่บอลชนเสาและเก็บคลีนชีทได้ผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งเกมที่เล่นดีที่สุดของกิโคเรสเลยนะทั้งในจังหวะประตูแรกและภาพรวมการเล่นแต่เราเนี่ยต้องเปลี่ยนเขาออกเพราะรู้สึกตึงกล้ามเนื้อเล็กน้อยต้องดูอาการอีกทีหนึ่งเหตุผลที่เปลี่ยนซูเบเมดี้ออกก็เพราะว่าซูบีขอเปลี่ยนตัวเราต้องเช็คอาการเพิ่มเติมเช่นกันเรื่องการสร้างสรรค์โอกาสในเกม Open Play นะครับอาจารย์ต้าบอกว่าใช่ครับและกลางสัปดาห์เราจะทำแบบเดียวกันทีมที่ตั้งรับลึกแบบเบอร์ลี่ทำให้สร้างโอกาสได้ยากต้องชมพวกเขาที่จัดระเบียบเกมรับดีมากหลายทีมใหญ่ก็เจอปัญหานี้เวลาเจอพวกเขาเนี่ยแต่เราทำได้ดีนะโดยเฉพาะครึ่งแรกและยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงภาพรวมดีมากๆนะครับโอ้โห นี่คือบทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้านะครับเรียกได้ว่าตอนนี้มั่นใจมากๆนำยาวๆไปเลยนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะนะครับนำแบบนี้เนี่ยหลังพักเบรกทีมชาติรอบหน้าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่าลืมนะทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูช่วงท้ายฤดูกาลนะครับใครเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลก็เดี๋ยวมาคอมเมนต์กันนิดนึงนะสำหรับตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนะครับสลาเวียปรากก็มีเจ็บ6ตำแหน่งนะครับแล้วก็ทางอาร์เซนอลก็เจ็บ 6 คนเช่นกันเดี๋ยวไปสรุปตอนจัดตัวอีกทีนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้ง2ทีมนะครับเจอกันมา 4 ครั้งอาร์เซนอลชนะไป 2 และเสมอกัน 2 ครั้งล่าสุดเจอกันในปี 2021 นะครับ UCL นี่แหละอาร์เซนอลบุกมาชนะที่สนามแห่งนี้ 4-0 นะครับ5นัดหลังสุดสลาเวียปรากนะครับเสมอ 3 ชนะ 2 อาร์เซนอล 5 นัดหลังสุดชนะรวดเลยนะครับ 5 นัด สลาเวียปรากไม่แพ้ใครใน 6 นัดหลังสุดนะครับสลาเวียปรากไม่แพ้ใครในบ้าน 14 นัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะรวด 8 นัดติดอาร์เซนอลยังไม่แพ้ใครใน 11 นัดหลังสุดอาร์เซนอลเล่นเป็นทีมเยือน 4 นัดหลังสุดชนะรวดในรายการ UCL นะครับยูซูฟาเอ็มโบจินะครับยิงประตูให้สลาเวียปราก2ประตูนะครับกาเบรียลบาเตเดลี่ยิงให้อาร์เซนอลถึง 3 ประตูนะครับสลาเวียปรากทำคลีนชีทได้ 5 นัดติดต่อกันอาร์เซนอลทำคลีนชีทได้ 7 นัดติดต่อกันสลาเวียปรากเล่น 5 นัดหลังสุดทุกรายการยิงประตูไม่ได้ 3 นัดอาร์เซนอลยิงได้อย่างน้อย 1 ลูกใน 11 นัดหลังสุดถ้าสลาเวียปรากยิงนำก่อน 1-0 ในบ้านโอกาสชนะไป 16% ทั้ง 2 ทีมชนะในลีกมาทั้งคู่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านนะครับสลาเวียปรากอยู่ที่ 2.17 ประตูต่อนัดอาร์เซนอลนะครับเล่นเป็นทีมเยือนมีโอกาสยิงอยู่ที่ 2 ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้ง 2 ทีมนะครับสลาเวียปรากเนี่ยก็เป็นวาซิลคูเซตนะครับกองหน้าและปีกวัย 25 ปีทีมชาติเช็กนะครับนำเป็นดาวซัลโวของทีมในตอนนี้ลงเล่น 17 นัดทุกรายการยิงไป 4 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นะครับเป็นผู้เล่นที่มีความว่องไวสร้างสรรค์โอกาสได้ดีมีสถิติการมีส่วนร่วมกับประตูที่โดดเด่นมากๆนะครับยังไม่เคยเจอกับอาร์เซนอลมาก่อนนะครับอาร์เซนอลนะครับโอ้โหต้องยกให้คนนี้เลยครับซุปเปอร์สตาร์ประจำทีมนะครับ world class มากๆดีแคนไรท์นะครับกองกลางตัวรับทีมชาติอังกฤษวัย 26 ปีนัดที่แล้วยิง 1 ประตูตอนนี้ลงเล่น 15 นัดทุกรายการยิงไป 2 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นะครับเป็นคนที่สร้างสรรค์โอกาสให้ทีมได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็รับหน้าที่เปิดลูกเตะมุมลูกฟรีคิกตลอดเลยนะตอนนี้นะครับยังไม่เคยเจอกับสลาเวียปรากมาก่อนนะครับ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับไปกันทางฝั่งทีมเจ้าบ้านสลาเวียปรากก่อนอาจไม่มีผู้เล่นถึง 6 รายนะครับอีวานทรันฟิลิปฮอสกี้โดมินิกยาโวเชก ไอโกออกบูโทมัสโฮสเลสนะครับและปีเตอร์เซปซิกนะครับส่วนแยนบุรีกัปตันทีมนะครับพักมานัดที่แล้วนัดนี้น่าจะได้ลงเล่นนะครับ ในส่วนของระบบการเล่นนะครับน่าจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับโดยวาซิคูเซตและโทมัสโชรี่นะครับทั้งสองคนเนี่ยยิงประตูในลีกนะครับ4ประตูแล้วก็3ประตูนะครับน่าจะมีโอกาสสตาร์ตตัวจริงเช่นกันนะครับ ก็ 3-4-3 นะครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งยาคุบมาโควิด กองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟ3คนโทมัสวาลาเซก ดาวิดซีมาและเยนโบริลกัปตันทีม กองกลาง 4 คนมิดฟิลด์ฝั่งขวา ดาวิดดูเดรา กองกลางเป็นคริสตอสซาเฟลิสยิงคู่กับลูคัสโปวอต มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเป็นยูซูฟาเอมโบจิ แล้วก็นะครับแดนหน้านะครับ3คนนะครับทางขวาวาซิลคูเซตหน้าเป้าโทมัสโชรี และปีกซ้ายเป็นมอร์เมอร์ซิทิวนะครับ ทางด้านอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ 11 ตัวจริงของอาร์เซนอลเนี่ยก็มีน่าจะมีปัญหานะในตัวผู้เล่นก็คือมาตินซูเบมินีจะโดนแบนในนัดนี้นะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บก็ตัวเดิมๆนะครับกาเบรียลเชซุสโนนี่มาดูเอเก้มาตินโอเดกาดไคฮาแวร์ตกาเบรียลมาตินเดลี่นะครับดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทีมที่อาร์เซนอลจะต่อกรยากสักเท่าไหร่ น่าจะนะครับมีการสลับตัวผู้เล่นบางคนนะครับอาจจะใช้ตัวสำรองลงซึ่งสำรองอาร์เซนอลก็ไม่ขี้เหร่นะถือว่าทดแทนตัวจริงได้เลยนะครับจะมาในระบบเดิม 4-3-3 ผู้รักษาประตูใช้มือหนึ่งไปเลยครับดาบิดลายากองหลัง 4 คนแบ็คขวาเบนไวท์เซนเตอร์ฮาล์ฟ2คนคริสเตียนมอร์เกรากับกาเบรียลมากันเยสทางซ้ายเป็นไมลูเอสเกลี่บ้างนะครับพักทางคาราฟิโอลี่ไปนะครับ ข้างตรงกลาง 3 คนดิแคนไรท์มิเกลบรีโนและเอบริชิเอเซ่ข้างหน้า 3 คนนะครับอีธานเอเวเนลี่ยืนทางขวาหน้าตัวเป้าวิเตอร์กิคุเรสทางซ้ายเป็นเลโดทอสซานะครับ ทัศนะนั้นนี้นะครับสลาเวีย ปรากมีผลงานที่ไม่ค่อยดีใน UCL และตามสถิติเนี่ยนะครับยังไม่เคยชนะอาร์เซนอลเลยนะครับเรียกว่าแพ้ทางด้วยซ้ำในช่วงหลังอาร์เซนอลเนี่ยไม่จำเป็นต้องจัดชุดใหญ่มากนะครับแต่ก็น่าจะบุกไปชนะได้2-0นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook และช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์สำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับทางเพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทริปจัดทัวร์ดูบอลอาร์เซนอล2เกมเหย้าเต็มอิ่มที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับอาร์เซนอลพบไบรตันนะครับวันที่ 27 ธันวาคม และอาร์เซนอลพบแอสตันวิลล่าวันที่ 30 ธันวาคมนะครับฉลองปีใหม่ 2026 ที่ลอนดอนนะครับเดินทาง 25 ธันวาคมถึง 2 มกราคมนะครับเริ่มต้น 29,000 บาทนะครับที่นั่งโซน short side นะครับพร้อมทัวร์สนาม 3 สนามเลยนะครับเอมิเรตสเตเดียมท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับแล้วก็สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเรียกว่าเที่ยวลอนดอนแบบเต็มอิ่มช่วงปีใหม่ทีเดียวนะครับแฟนบอลอาร์เซนอลไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าโอ้โหตอนนี้ฟอร์มกำลังดีมากๆไปชม 2 เกมเหย้าในบ้านด้วยนะครับสนใจสอบถามข้อมูลได้นะครับสมัครจองทริปจองทัวร์ที่ LINE @gotostadiums นะครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
ลิเวอร์พูล แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ